สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ที่นี่เป็น นี่ก็วันศุกร์แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนัดนะครับ บึงพระนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็จะมีตลาดนัด ทุกวันพฤหัสกับศุกร์นะครับ นี่ก็จะเป็นมีซอยเดียวนะครับ คนก็จะเดินเยอะ แต่คนจะเดินไม่ค่อยมาถึงของใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะ ของกินนะครับ ซื้อของกินเป็นส่วนใหญ่ นะครับ คนจะเดินเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มมาตั้งตั้งแต่เที่ยงนะครับ เริ่มมาตั้งตั้งแต่เที่ยงนะครับ วันนี้เราก็จะวิ่งเส้นออกนอกเมืองมานะครับ วิ่งเส้นไปทางอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะครับ 6 โมงก็จะมีบางร้านเริ่มเก็บแล้วนะครับ คนก็มาซื้อของใช้ของกินเยอะนะครับ คนไหนที่ค้าขายก็สนใจตลาดนี้ก็มาได้นะมาติดต่อลุงที่ขายผัก นะครับ เรียกว่าสอบถามได้นะครับ ว่าตลาดหน้าหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ตำบลบึงพระนะครับ